มาแล้วครับพี่น้องครับ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ อุ้ย หักบัวบาด ป้ายแดง ป้ายแดง โอ้ย BYD Atto 3 ลูกพี่จอดนี่ก็ได้นี่ลูกพี่ นี่ไหม โอ้ย พี่น้องเฮา พวก จอดนี่ก็ได้ลูกพี่ ลูกพี่นี่ไหม นี่เขาสิจอดก่อนนี่
ว่าเลยสิทดสอบแบบจอดน้ำน้ำน้ำหยังอยู่นี่
หลวงพี่เพิ่นสิบ่ เพิ่นบ่ได้ออก หลวงพี่เพิ่นบ่ได้ออก ตะเว็นตกทางพุ่นพอดี ฮ่มเบิดมื้อ
ว่าสิจอดน้ำน้ำทดสอบ
บ่ อู้ รถบัสคันแรกมาถึงแล้วครับ พี่น้องครับ
อุ้ย การใช้วิไลศิลป์เลย
พูนรถจอด เดี๋ยวก็ออกมา เพราะว่าเดี๋ยวรถบัสเข้า
เฮ้ย บนสนามบ่
แม่น สนามมันบ่เป็นตะเบิ่งขี้ตมลูกพี่ อันสันสิได้ออกมาผีเบิดติ
ไปมาแล้วบ่
ไปมาแล้ว บ่เป็นตาปานใด ย่างเอาตัวลูกพี่
บ่ไกลบ่
นี่เห็นไหม เดี๋ยวไปเห็นไหม
สตาร์ทแล้วนะ
เฮ้ย สตาร์ทเบิดมื้อก็ได้ตัว ผมว่าเอามาจอดนี่ก่อนนะ ลิตนมัน นี่ นี่ก็เอาเขานี่ นี่
จากลาไปตะเม็นเว้ย ก็เลยบ่กล้าจอด
เป็นไงครับ ดีบ่พี่ ยับเขา มันแดด มันแดด
เฮ้ย แสงมันสิบ่เข้าหน้า
นี่อ้ายนั่นนั่น มองงานก็ได้นั่น
ครับผม
ครับ อู้ยพี่ เป็นไง คือจังสินิ่มมิดซีรีไปเนาะ
มิดซีรี
บ่มีเสียงเครื่องเนาะ
ลองไปครับเบิ่งเด้อ
โอ้ย
สิลืมรถยนต์เลย
แม่นบ่ อัตราเร่งก็ดีพอแม่นบ่
แม่น
แตะปุ๊บก็พุ่งแล้วเนาะ
ออกตัวไฟแดงนี่
อ้าย
รถยนต์ยังวืนวืนอยู่ข้างหลังเฮาไปแล้ว ครับผม
หน้าโรงแรมบอก
ครับผม
ถือว่ามิติใหม่ขั้นแรกของวงการหมอลำ บ่มีผู้ใดกล้าซื้อดอก ย้านมันบ่มีหม่องชาร์จแบต แต่ว่าที่จริงแล้วเฮาไปเฮาก็ฮู้เนาะ มันมีอยู่ซุปั๊มแหม พีทีก็มี บางจากก็มี
อันนี้
ปตท. ทั้งหลาย
คือเบิ่งโดยสายตาคือมันมีอยู่ทุกปั๊ม
แม่น
ในสมองของมันน่ะ มันมีจุดให้เลย
เข้าไปเบิ่งในแอปของในอันนั้นมันอีก
ในจอมันน่ะ
โอ้ย ทั้งหลายคักปัน
กดเข้าไป GPS เออ มันหยังวะ ในตารางของมันน่ะ มันสิเฮาแล่นไปไสมันสิมีจุดนั้นจุดนี้ นอกจากเฮาประมาท
นอกจากเฮาประมาท
เฮาขี้คร้านจอด
เฮาขี้คร้านจอดติ
เฮากะ
แล้วคันมันบ่จำเป็นต้องแบตเบิดจั่งเติม บ่แม่นติลูกพี่ เฮาอยากเติมยามใดเฮาก็เติมได้
เติมได้ก็ได้
คันแบตบ่เบิด สมมุติว่า 60% เฮาอยากเติมให้มันเป็น 100 เป็น 80 คือเก่า ก็บ่กี่บาทแม่นบ่ คันสมมุติว่าเบิดอีหลีนี่ ลูกพี่เคยเติมแล้วไป ว่าทันเบิดอีหลีจักเทื่อ
เติมเมื่อกี้นี่
จักบาท
300 เท่าไหร่วะ 300 เท่าไหร่ 300 กว่าบาท 340 บาท
ได้จักเปอร์เซ็นต์บัด
ชาร์จแบตมันโดนบ่
ได้
บ่โดน
ตอนขาชาร์จแบต
94
94% เติมจากจักเปอร์เซ็นต์นี่
เติมจาก 11%
11% แม่งบัดนี้ โดนปานใดบัดนี้ เติมนี่ เห็นบ่ ซ้ำเบิดแล้วเด้นี่ 11% ไปฮอด 90
เจ้าของ มันเป็นจังซี่ คือ เขาว่า 80 ขึ้นไปมันสิเริ่มช้า เจ้าของสิเติมฮอด 100 ของก็เลยไปล้างหน้า ล้างหยังสบายใจ กลับมา เอ้า แบตคือ 94 ว่ะ หลังจาก 80 มันสิช้า
โอ้ เพราะว่ามันถนอมแบตไงลูกพี่ มันสิฮ้อนไง
เติมขึ้นไป 90 ก็ซ่าง เสือกเบิดไวบัดนี้
แม่นบ่
เติมเข้าไป 94 4 นี่ จาก 94 ลงมานี่เบิดไวปู๊เลย
มันสิมาค้างอยู่ช่วงใด
มันสิมาช้าอยู่ประมาณ 85 85
อ๋อ เฮาต้องเว้าง่ายซะ คนขับ คนที่ใช้นี่ ขี่ไปโดนๆ สิฮู้จักเอง คือจั่งแบตเตอรี่รถผมเลยนี่ แบตเตอรี่ที่ผมเปิดแอร์นี่ ผมว่าอยู่ ที่แรกๆ คือยังมันเบิดเร็ว ที่จริงมันบ่ได้เบิดเร็วเด้ เหมือนตัวเลขมันลดซื่อๆ แต่ว่าที่จริงระบบไฟมันยังอยู่ ยังหลายอยู่ ขี่เท่าไหร่ผมเห็นว่าลูกพี่บ่ได้ขี่เร็วเด้
บ่ บ่ บ่
ประมาณ 80 บ่
ประมาณนี้ล่ะ
เนาะ เห็นอยู่ เห็นแซง
ประหยัดแบตเด้
บ่ ย่าน
มันเหลือ
มันเหลือหน่อย
เหลือ 10 กว่า ย่านบ่มี
แล้วก็จอดเปิดแอร์จอดนี่ได้เบิดห้อยเบิดมื้อ ผมเบิ่งในรีวิว ผมเบิ่งมาคักคือกันนะนี่
เมื่อกี้เปิดนั่งตัดคลิปบักโดนหนึ่ง เอ้า แบตคือบ่ลดว่าซั่นน่ะ
แบตบ่ลดคันจอดน่ะ
เบิ่งคลิปตัวเมื่อกี้ เอ้า
ว่าแต่ล้อยัง คันล้อหมุนมันค่อยสิกินพลังงาน
คือฮอดดี้ว่าอีหลีตัว เฮาก็บ่ฮู้คือกันเด้ เฮาก็เพิ่งจับคือกัน
แม่นครับ แม่น มันเป็นจั่งซี้
คือฮอดดี้ เฮาก็เบิ่งคลิปมานำทาง
เขาเจ้าเฮ็ดรถเจ้าเหรอลูกพี่
เอ้า เฮ็ดหยังอีก
โอ้ บัดนี้
เอามาเข้าแล้วแม่
<laughs> มีบัดนี้ ว่ามันเข้าไปทางใน ว่ามันยานอวกาศไปล่ะ เขาเฮ็ดดีเนาะพี่เนาะ เขาเฮ็ดดี
ข้างในมันโมดิฟายมางามเลย
บัดนี้
โมดิฟาย
ผู้ใดแนะนำ
ศึกษาอีก
เออ หาข้อมูลเองบ่
เบิ่งตั้งแต่โดนแล้ว ตั้งแต่มันเห็นทีแรกรถไฟฟ้า เฮ้ย มันน่าสิดีนะ ตั้งแต่มันเป็นลูกเครื่องไหม
ครับ ครับ ตอนนั้นไฮบริด ไฮบริดตะกี้
ไปเบิ่งแล้ว ไปเบิ่งอยู่บุรีรัมย์แล้ว จังได๋กะ คัน 100 มากูเอาแท้
เออ
บอกในใจเจ้าของ 100 มากูเอาแท้ประหยัดค่าน้ำมันเลย
เออ
ค่าน้ำมันนี่สแต็กภาษีหลายซะเหลือเกิน
โอ้ย ลองเบิ่งตัว อันนี้รัฐบาลซอยผมเด้
เออ รัฐบาลซอย
ถือว่าเบิด
เงียบ
เติมถัง แต่ตัดตัวเนาะ เติมถังหนึ่งนี่ 300 ป๊าด 300 ได้จักกิโลกะว่าประมาณ
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำเท่าใดรถคันนี้ เขาว่า
39 ไป
39
ในที่ใส่มาเมื่อวาน จากเมื่อวานมา
ใส่อีหลีนี่ ใส่งานอีหลีนี่ ถ้าว่าอยู่ในใบเขาเคลมไว้จักกิโล ฮอด 4 บ่
สี่เท่าไหร่วะ 48 บ่ตัวท็อป
48 แต่ว่าคันใส่อีหลี คันใส่อีหลี ขี่อีหลีนี่ก็สิประมาณ 3 กว่า
39
นี่แหละ
แต่ว่าขี่เร็ว ในความเป็นจริง ขี่เร็วแฮง
ในความเป็นจริงก็สิประมาณนี้แหละ คันขี่ประหยัด ขี่แบบว่าประหยัดไฟ
400 ซะไป คันมา 100 คันมาหยัง เมื่อวานนี่ 100
โอ้ ประหยัด ประหยัด ประหยัดครับ
วิ่งให้หมด ไฟเตือนหรือยัง
มันไม่มีไฟเตือน มันน้ำมันนะพี่ มันดู ต้องดู ต้องสังเกตเอา
ไม่ ลองให้ไฟมันเตือนอะว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ที่
ไม่ ถือว่าน้อยแล้วนี่ 11% นี่ เหลือแค่ 11% ค่อยเติมนี่ น้อยมาก ที่จริงมันต้อง 20%
อันนี้
30%
มันเหลือ 83%
เอาเพิ่นไปเติมไง 300 300 ได้ 90 กว่า
เอามันไม่ได้ชาร์จให้เต็มไว้เลยเหรอทีแรก
สุดยอดเลย
ชาร์จเต็มแล้วใช้แล้วเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานวิ่งแล้ว
ใช้ก็ไม่เติมไง
ฮะ
วิ่ง
ผมวิ่งรอบเมืองศรีสะเกษแล้วก็รอบเมืองอุบลเล่นๆเฉย
เด้อไปเลย วิ่งเล่นๆซื่อๆนี่ไหม
เล่นๆครับ
เออ
300 ไม่แพงหรอก
ป้าดีใจมาก ดีใจด้วยครับ
ออกไปนี่ก็มีปั๊มนะปั๊ม
ผมชอบ ผมศึกษานี่แหละ
เนี่ย
BYD กับ
รักนี้
อะไรนะเนต้าวี
ศึกษาเหมือนกันบ่
ศึกษามากครับ ศึกษาแตะดนแล้ว
อย่าไปศึกษาตัวอื่นสิบอกให้ BYD เป็นเจ้าของแบตที่
แมนแมนครับแมนแมนแมน
แบตขนาดเทสลาหรูๆของยุโรปก็ต้องมาใส่แบต
ความหมายน่ะเป็นหยังผมคือได้ศึกษาอัน BYD กับอันกับอีหยังก็เนตาวีเนตาวีมันถูก มันถูกความหมายน่ะ แต่ว่าระยะกิโลมันบ่ทันได้ซ้ำตัวนี้
มันบ่ทัน
แม่นมันบ่ทันได้ซ้ำตัวนี้และอีกอย่างหนึ่งออปชั่นมันบ่มีหยังเลยลูกพี่มันเป็นพื้นๆมันก็เลยถืกผมไปเบิ่ง คือ
ที่ตัดสินใจเอา BYD คือมันเป็นเจ้าของแบต
ตัวถูกสุดมันตัวน้อย ผมเห็น
ขายดี
นั่นล่ะนั่นล่ะ ผมเสียแม่อันให้แม่ของน้องเพชรไปนะครับส่งลูก
แจ๋วเลย
ขี่ซ้ำนี่ซื่อไหมระยะทางมันบ่ไกลก็ว่าเติมเทื่อนึงได้จักอาทิตย์นึงสิไหม
ปลายังก็ปลาโลมาบ่
เออนั่นตัวอันแม่นเป็นตาฮักดีไหมราคามันแม่นดอลฟินดอลฟินตก
ดอลฟินสูบฟินไปน้ำทาง
บ่มันคนละอันลูกพี่
คนละฟินเหรอคนละฟินคนละฟิน ดูดฟินดอลฟินดูดฟิน
ในการเลย
คือสิศึกษามานี่แหละเนาะจะค่อยออก
โอ้
โอ้
นอนเบิ่งนอนแข้งนอนอะไรเลย
แม่น
มือยุด
แข้ง
บ่เบิ่งหยัง
แข้ง
กูสิเป็นอีหลีบ่นี่นี่แหมจังซี่แหมสิเป็นอีหลีบ่นี่นอนคิดคักแล้วคิดคักแล้ว เดือนหนึงนี่หมื่นกว่าแม่งบัดนี้
คำนวณแล้วเครื่องคิดเลข
บ่แม่นหน่อยตัวนี้
มันเฉลี่ยกับค่า
ตกไปล้านเท่าใด
บ่ได้ซ้ำมันกำนวณมาเฮาก็ว่ามันคุ้มอยู่
โอ้มันก็คุ้ม
อดทนเอา
เขาประกันแบตจักปี
ตัวนี้
แบตเตอรี่แม่น
8 ปี
8 ปี
8 ปีมันก็ว่าเสื่อมมันก็เสื่อมลงแฮงเลยล่ะ
พี่ 8 ปีมันลดลง มัน 80% ไหมมันใส่ได้ 80% อันนี้ 100% มันบ่บัดนี้เรื่อยฮอด 8 ปีมันสิเหลือ 80% ไปทีนี้มันลดลงเบิดเลยเด้ จากแล่นได้ 400 กิโลก็สิเหลือ 300 กว่าใช่ไหมนั่นล่ะมันบ่ได้หายไปเลย
โคตรหนาวอ่ะเมืองไทยทำไม
แบตนั้นเมื่อกี้เหลือจักเปอร์เซ็นต์วันสิบ่มาไปฮอดงานไปฮอด
11
11%
11% จากงานแล่นไปหา
อัน
แล่นไปหาชาติไหม
เหลือ 19
19
19% อยู่วัดเมื่อกี้
โอ้อยู่วัดแล้วก็ขี่มา 11
ขี่มาฮอดปั๊มเหลือ 11
โอ้
เปอร์เซ็นต์ลดลง
คันเหลือหน่อย
ได้ประมาณ
มันสิลดลงเร็วเด้ตัวเลขมันธรรมดาของลิเธียมไหมมันเป็นธรรมชาติของมัน แต่ว่าแบต
ของเฮาแบตอันเดียวกันบ่
แบตคล้ายๆกันแหละครับ
คล้ายๆกัน
แม่นครับ แต่ว่าเกรดมันของเขาเจ้ามันสิดีกว่าเกรดที่เอาใส่กับรถมันสิดีกว่า แต่ว่าแบตอิหยังก็ตาม แบตเตอรี่เนี่ย คันคำว่าแบตเตอรี่นี่ 100% นี่ มันใช้อีหลีได้แค่ 80% ลูกพี่ 100% แม่นครับ มันใช้อีหลีได้แค่ 80% เด้ มันว่าสิใช้เบิด 100% เลยบ่มี แบตตะกั่ว แบตตะกั่วนี่แหม แบตหน้ารถเฮานี่ แฮงใช้ได้หน่อยคัก 100% นี่ ซุมนี่ใช้ได้ 40% ซุมนี่
ซุมแบตขวดๆ
แม่น แบตตะกั่ว แบตเติมน้ำแหม แฮงใช้ได้หน่อย
เอ้า คือสิให้พาหยัง บ่มีผี โอ้
อยู่ไกล
ไป ไป
เอาพี่น้อง ผมจบส่ำนี้ล่ะ
ครับผม ผมก็สิจบส่ำนี้คือกัน มันสิยาวแล้ว เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แล้วเขาคุยเรื่องหยังกัน ที่ผ่านมาจังได๋
เออ นั่นแหละ